สวัสดีวัยรุ่น 40 กำลังแจ๋วทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันในช่องใหม่ของปรินนะคะ คือช่องวัยรุ่น 40 กำลังแจ๋ว ชื่อปรินแก้ววัชรพลค่ะ ผู้ริเริ่มและเผยแพร่ ทฤษฎีกลับหลังหัน ฐานจิตมนุษย์มงคลรวยเฮงเก่งดี สามารถติดตามช่องหลักของปรินได้ที่ช่องนี้นะคะ จะมีการพูดถึงทุกเรื่องในชีวิตเลยค่ะ การงานการเงินสุขภาพความรักความสัมพันธ์ การแบ่งปันสู่สังคม การเดินทางด้านจิตวิญญาณ การยกระดับจิตนะคะ การเล่นเกมโลกเกมชีวิตเกมจักรวาล ไปดูได้เลยนะ ส่วนช่องนี้ปรินทำขึ้นมาเพื่อที่จะพูดคุยโดยเฉพาะกับเพื่อนในวัยเดียวกันนะคะ ก็คือวัย 40 บวก หรือบางท่านจะอยู่ในวัยอื่นก็ยินดีต้อนรับอย่างยิ่งนะคะ เพื่อจะเป็นประโยชน์ค่ะในหัวข้อต่างๆ ซึ่งจะนำเรื่องของทฤษฎีกลับหลังหันนี่แหละมาเป็นประเด็นในการพูดคุยนะคะวันนี้ค่ะอยากคุยเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการวางแผนทางการเงินของคนอายุ
ซึ่งเรื่องนี้บวก
40 ปรินมองว่ามันมองได้หลายมิติค่ะนะคะ บางคนนะต้องแยกแบบนี้ บางคนที่มีฐานะที่โอเคแล้ว ไม่ว่าจะมีฐานะดีมาแต่แรก หรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วในวัย 40 กว่า กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่โอเค อายุ 40 กว่าเนี่ยมีทรัพย์สิน มีการลงทุน มีเงินนะคะ ดูแลต่างๆได้กับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ในวัย 40 กว่าเหมือนกัน อาจจะยังต้อง ดิ้นรนหรือว่าหาเงินในการเลี้ยงชีพอยู่ ซึ่งกลุ่มนี้ จะบอกเลยว่าจริงๆอ่ะ ไอการจะบอกว่าอายุ 40 ควรมีเงินเท่าไหร่เนี่ยปรินว่ามันใช้ไม่ได้ มันเอาบรรทัดฐานนี้มาใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอย่างคนที่เขายังไม่มีอ่ะพอได้คอนเทนต์แบบนี้บ่อยๆอ่ะได้เมสเสจเข้ามาบ่อยๆว่าอายุ 40 ต้องออมเงินได้แล้วต้องนู่นนี่นั่นมันเครียดนะคะ แล้วมันทำให้เราเหมือนเราเฟลอ่ะเหมือนเราไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะที่จริงแล้วถ้าเกิดในมุมมองของปรินนะทฤษฎีกลับหลังหันปรินมองว่า มันแล้วแต่ปัจเจกบุคคลค่ะมันไม่มีวิธีการหรือมาตรฐานที่ถูกต้องดีที่สุดแค่อย่างเดียวแต่มันต้องหาสิ่งที่เหมาะสมกับเราที่สุด อย่างเมื่อกี้ที่ปรินบอกว่ากลุ่มหนึ่งโอเคอายุ 40 กว่ามีชีวิตที่ดีโอเคแล้วมีกินมีใช้มีเงินออมนะคะไม่เดือดร้อนหนี้สินก็มีบ้างไม่มีบ้างบางคนถึงมีหนี้ก็จัดการได้อ่ะกลุ่มนี้เราไม่ต้องไปอะไรกับเขาเขาโอเคละแต่กลุ่มหนึ่งที่เมื่อกี้บอกว่าบางทีต้องทั้งดูแลลูกดูแลพ่อแม่ผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะหน้าที่การงานแล้วแถมอายุ 40 กว่านะคะยังต้องมาวางแผนเกษียณวางแผนการลงทุนวางแผนดูแลสุขภาพยามแก่เฒ่า โอ้โหแล้วถ้าไปเสพคอนเทนต์อะไรแบบอย่างนี้มากๆนะเครียดนะคะ แต่ทำไมรู้ไหมที่ปรินบอกว่าอย่าไปเครียดมากหรือว่าอย่าไปแบบ คิดว่ามันถูกหรือมันผิดในสิ่งที่เราเป็นอ่ะ เพราะชีวิตคนเรามันไม่แน่นะคะมันไม่แน่หรอกในรายการหลักของปรินเนี่ยนะคะเราพูดเรื่องกฎแห่งกรรมเป็นหลักเลยแต่เป็นกฎแห่งกรรมที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงเข้าใจตัวเองได้ตลอดเวลานะคะ
รินถามในรายการ
อย่างคำว่ากรรมเก่าช่องหลักนะว่ากรรมเก่าอ่ะเก่ากี่โมงนะคะตอนเนี้ย4 โมงเย็น กรรมเมื่อตอนบ่าย 3กรรมเมื่อตอนเที่ยงกรรมเมื่อตอน6 โมงเช้าก็กรรมเก่าแล้วถูกไหมคะฉะนั้นเราอ่ะสร้างกรรมใหม่เหตุใหม่ได้ตลอดเวลาอย่าไปคิดว่าโอ้โหอายุเท่านั้นเท่านี้ต้องประสบความสำเร็จแบบนั้นแบบนี้มันใช้กับทุกคนไม่ได้หรอกค่ะบางทีคนที่มีมาก่อนเนี่ย นะแล้วทำเหตุทำกรรมที่ไม่ดีเอาไว้ก็สะดุดหกล้มได้เหมือนกันแต่ถ้าเขาทำกรรมดีมาโดยตลอดเขาก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นใช่ไหมคะส่วนคนที่ยังไม่สุขสบายค่ะตอนนี้คุณทำเหตุอันดีคุณมีจิตใจที่ดีคุณมีทักษะความรู้คุณพัฒนาตัวเองนะคะคุณเข้าใจชีวิตเหตุพวกนี้มันอาจจะส่งผลให้คุณดีขึ้นดีขึ้นแต่ถ้าเกิดยังลำบากอยู่แล้วแถมยังความคิด mindset ทัศนคติก็ไม่ดีคำพูดก็ไม่สร้างสรรค์การกระทำก็ไม่มี เอฟเฟกที่ดีขึ้นมันก็แย่ลงแย่ลงฉะนั้น จะบอกว่าอายุ40ควรมีเงินเท่าไหร่ควรอะไร มันก็ดีมันจะรู้สึกดีนะถ้าเราทำแบบนั้นได้แต่ถ้าทำไม่ได้เราก็ fail ถูกไหมคะงั้นเราทำยังไงดีอะคะสำหรับคนอายุ 40 แนวทางของทฤษฎีกลับหลังหันนะคะปรินจะบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่หรือคุณจะมีเงินเก็บเงินออมตามที่ควรจะเป็นตามหลักการที่ถูกต้องหรือเปล่าก็ตามเนี่ย
ดังนั้นใน
บางทีมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นมันสำคัญว่าคุณน่ะรู้ไลฟ์สไตล์ของตัวเองหรือเปล่าคุณกำลังใช้ชีวิตด้วยวิถีชีวิตที่คุณเลือกจริงๆหรือเปล่าแล้ววิถีชีวิตที่คุณเลือกเนี่ยมันต้องใช้เงินเท่าไหร่ ถูกไหมคะบางทีน่ะจะมาบอกว่าเราต้องมีวางแผนเกษียณอายุ40ต้องมีเงินเท่านั้นเท่านี้โอ้โหมันก็ทำได้ไม่กี่คนนะคะแต่ถ้าเรารู้ว่าอ๋อเรามีชีวิตที่เรียบง่ายนะคะเราไม่ได้ก่อหนี้เกินตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มีวิถีชีวิตที่ ไม่ได้แบบมีความสุขยากนะคะ วันนี้คุณต้องหาวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์คุณให้เจอถ้าเป็นในหัวข้อทฤษฎีกลับหลังหันนะคะปรินจะพูดในหัวข้อเศรษฐีข้างบ้านนั่นก็คือการที่เราเนี่ยรู้จักตัวเองนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะบางคนอ่ะโอเคอายุ40ละฉันก็ไม่ได้มีเงินเก็บอะไรมากมายหรอกแต่ฉันเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขง่ายมากฉันชอบปลูกต้นไม้นะคะฉันชอบแบบเลี้ยงแมว ฉันน่ะชอบอยู่บ้านหลังเล็กๆนะคะมาถึงจุดหนึ่งน่ะคุณจะไม่ได้มีภาพแบบ Vision Board หรือว่า Dream Board ที่เป็นคฤหาสน์มีแบบ พูลวิลล่าสระว่ายน้ำอะไรพอคุณรู้จักตัวเองปุ๊บนะคะคุณอยากจะได้บ้านชั้นเดียวเหมือนบ้านแบบสเมิร์ฟ <laughs> นะคะ แล้วก็ มีปลูกต้นไม้ดูแลง่ายๆนะคะ ไม่ต้องตกแต่งทำอะไรเยอะซอกซอยไม่ต้องเยอะอย่างเงี้ยค่ะ มีการแบบ maintenance ให้แบบดูแลง่ายๆใช้วัสดุไม่ต้อง perfect อะไรมากปรับเปลี่ยนง่าย เนี่ยคุณก็ไม่เห็นจะต้องมีเงินเก็บอะไรเยอะแยะเลย แต่คุณนะมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะ แล้วคุณก็ใส่เสื้อผ้าแบบนี้นะ คุณขับรถแบบนี้ดูแลง่ายเข้าศูนย์ทีไม่กี่บาท อย่างเงี้ยค่ะ คือเศรษฐีข้างบ้านหมายถึงว่าเรารู้จักตัวเอง แล้วก็ภาคภูมิใจในการเป็นตัวเอง เราไม่ต้องเหนื่อย บางทีไอ้ที่เรามีเนี่ยก็อยู่ได้แหละนะคะ หรือถ้าเราชอบแบบประหยัดได้
เราก็เที่ยวท่องเที่ยว
เราก็เที่ยวแบบรู้ไลฟ์สไตล์ตัวเองได้ ฉะนั้นปรินว่านะ เรื่องจำนวนเงินเก็บออมตาม pattern ที่แบบมันควรมีควรเป็นอะโอเคทำได้มันก็ดีแหละ คือมีเงินเยอะมันดีอยู่ละ แต่ว่า ต้องรู้จักตัวเองก่อน ถ้าคุณรู้จักตัวเองนะ คุณไม่ต้องเหนื่อยแบบเกินเบอร์อะ เราไม่ต้องเหนื่อยเกินเบอร์ เราไม่ต้องมีทุกอย่างที่เขาบอกว่าต้องมีอะค่ะ นะ ถ้าเกิดใครสนใจจะศึกษาลงลึกนะ ไปดูช่องหลักของปริน ทฤษฎีกลับหลังหันช่องหลักเนี่ย พูดเรื่องนี้เป็นแบบ 3-4 พันเทปอะคุณ <laughs> ไปดูได้นะคะ แล้วคุณจะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น แล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
ถามว่า
ถ้าคนที่อยากจะออมเงิน อยากจะมี passive income อยากจะมีการลงทุนเนี่ยควรทำยังไง ก็ใช้โจทย์เดิมเลยค่ะ โจทย์ของการรู้จักตัวเอง ถ้าเพื่อนๆรู้จักตัวเองนะคะ เพื่อนๆจะรู้ว่าเราเหมาะกับการลงทุนอะไร เราเหมาะกับการออมแบบไหนเราเหมาะที่จะแบบ ทำผลิตภัณฑ์สินค้าเกี่ยวกับอะไรในการลงทุนอย่างเงี้ยค่ะ อย่างสมมุติอย่างปรินเนี่ย ปรินก็ลงทุนมาหลายรูปแบบนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ปรินไม่เหมาะคือจะไม่ทำเลยอะค่ะ ก็คือทำบ้านให้คนเช่า ซื้อคอนโดปล่อยเช่าอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้ปรินก็เพิ่งคุยกับน้องคนหนึ่งเป็นเอเจนต์เขาก็บอกว่า พี่เดี๋ยวหนูดูแลให้ พี่ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวหนูดิวลูกค้าให้เองอะไรอย่างเงี้ย แต่ปรินก็แบบเดี๋ยวคิดดูก่อน <laughs> เพราะว่าไม่ใช่แนวพี่ พี่ไม่ค่อยถนัดนะคะ ส่วนใหญ่ซื้อมาก็อยู่เอง ไม่ค่อยได้ปล่อยเช่าอะค่ะ เนี่ยจะไม่ถนัดเลย หรือถ้าเป็นการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ปรินลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยตั้งแต่ปี 2547 นะคะ เปิดพอร์ตแรกเนี่ยปี 2547 เลย แล้วไม่เคย day trade เคยไปเรียนนะ สมัยก่อนหอบโน้ตบุ๊กสะพายใหญ่ๆเลยนะคะ จำได้ว่าไปตึกแถวสาทรเขาเปิดสอนเนี่ยก็ไปเรียนเทคนิคตีกราฟแท่งเทียนอะไรตีเส้น ไม่ใช่แนวค่ะ พอไม่ใช่แนวอ่ะ เราการลงทุนนะคะเพื่อนๆต้องรู้สไตล์ตัวเองนะคะ
ก็ไม่ทำ
หรือแม้กระทั่งซื้อทองอย่างเงี้ย ลงทุนในทองออมทองเนี่ยยังไม่เหมือนกันเลย บางคนชอบซื้อทองมาเก็บแบบให้มันเห็นกับตานะคะ บางคนบอกอุ้ยซื้อมาเก็บมันอันตรายขี้เกียจดูแลไปซื้อในพอร์ตอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนออมในพอร์ตไปสักพักหนึ่งก็ไปถอนทองมาไว้จริงๆ เนี่ยมันอยู่ที่จริตของเรา มันอยู่ที่ความเหมาะสมของเรานะคะ อย่างบางคนเนี่ยที่ดินนะคะ อสังหาริมทรัพย์ยังเหมาะกับแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย บางคนถนัดพัฒนาที่ดินแบบที่ดินเปล่า แต่บางคนถนัดที่จะแบบซื้อทรัพย์ที่มันแบบสำเร็จหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆต้องรู้สไตล์ตัวเองนะคะ ในการจะลงทุนยังไงก็แล้วแต่ดูว่าเราชอบไหม เราถนัดเรารู้จักมันหรือเปล่า มันใช่นิสัยเราไหม แล้วก็มันถูกโฉลกกับเราไหม บางทีเราพยายามแล้วนะ พยายามซื้อที่ พยายามซื้อคอนโดมันไม่ได้ มันถูกโฉลกกับเราหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องไปดู ถ้าใครอยากดูอะไรพวกนี้แบบลึกๆก็เหมือนเดิมนะ เข้าไปที่ช่องหลักของปรินได้ค่ะมาทำคลิปหนูต้องมาตลอดเลยอะลูก
ทำไมเวลา
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ มานี่มา ตุ้ม มาอีกแล้วครับ บุ๋ย รถถังบุยบุย รถถังบุยบุยมาอีกแล้ว รถถังบุยบุย อ่ะไปอุ้ย <laughs> ฉะนั้นโดยสรุปนะคะ ก็คือว่า อายุ 40 บวก มีเงินแล้วก็ดีดีใจด้วยนะคะ มีความมั่นคงในชีวิตแล้วโอเคเลิศนะ แต่ถ้ายังก็ไม่ต้องแบบ เฟลเยอะนะ ไม่ต้องคิดเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าไม่คิดเลย เพราะว่าวัย 40 เนี่ย มันก็ยังเป็นวัยที่เรายังพอมีเรี่ยวมีแรง มีกำลังเฟี้ยวเลยปรินว่านะ กำลังแบบ ถ้าเกิดทำงานอยู่ก็เป็นแบบซีเนียร์แล้วอะนะ เริ่มจะขึ้นเป็นหัวหน้าผู้จัดการต่างๆ ก็เป็นวัยที่ยังมีเรี่ยวแรงมีกำลังกายกำลังใจสติปัญญาเนี่ย เราก็ทำให้ดีที่สุด แต่รู้จักตัวเองให้มากที่สุด เราจะไม่เหนื่อยฟรีค่ะ เหมือนคำที่เขาบอกว่า อย่าไปปีนเขาของคนอื่นอ่ะ ก่อนคุณจะปีนขึ้นไปที่ไหนอ่ะ ก่อนจะเอาบันไดไปพาดแล้วปีนขึ้นอ่ะ คุณดูก่อนว่ามันตึกของเราหรือเปล่า มันใช่ต้นไม้ที่เราอยากขึ้นหรือเปล่า มันเป็นภูเขาความสำเร็จของเราหรือเปล่า บางทีปีนขึ้นไปกว่าจะถึงอายุ 50-60 ขึ้นไปเสร็จเอาตาย ไม่ใช่นี่หว่าปีนผิดลูก <laughs> เหนื่อยฟรีนะ ฉะนั้นรู้จักตัวเอง แล้วก็วางแผนแล้วปรินเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีความ ไฮโซอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ ไม่ได้มีความแบบต้องเลิศสแมนแตนอะไรขนาดนั้น ความสุขของเราผลสำเร็จของเราอะไม่ได้ยากนะคะ อย่างปรินเนี่ยเสื้อนี้ก็ซื้อมือสอง เสื้อข้างในนี่ก็200กว่าบาท อย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ได้เวอร์วังอะไร ฉะนั้นไม่ต้องมีเงินอะไรมากมาย 50-60 ล้านขนาดนั้น แต่ก็พอมีนะคะ พอมีพอใช้ในยามที่จะต้องใช้ ได้ไปเที่ยว ได้กินอาหารดีๆเพื่อสุขภาพอยากออกกำลังกายไปฟิตเนสก็มีเงินหน่อยอย่างเงี้ยมันไม่ได้เยอะแยะอะไรอะค่ะฉะนั้นรู้จักตัวเองแล้วก็วางแผนแบบ ให้เป็นตัวเรานะคะเรื่องของ pattern ทั่วๆไปก็ทำได้ก็โอเคแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะใช้ชีวิตให้มันแบบ เป็นตัวเองอย่างมีความสุขนะคะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะมีวันนี้ไปอีกกี่วันนะคะวันพรุ่งนี้บางทีมันก็มาไม่ถึงนะดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจนะคะสำหรับทุกๆคนค่ะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตามขอให้คุณเจอตัวเองแล้วก็เป็นตัวเองแบบมั่นใจมีความสุขที่สุดนะคะเพื่อในวัย 40 50 60 70 บางคนจะอยู่ 120 เนี่ยก็จะได้กำลังแจ๋วในทุกช่วงวัยค่ะ